สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาครับเกี่ยวกับ อ่าแมลงหวี่นะครับ เวลาเรานอนนะครับแมลงหวี่ก็ชอบมารบกวนนะครับ มาตอมหูตอมตานะครับ ถ้าเป็นลักษณะบ้านแบบนี้นะครับ ก็จะแมลงหวี่เยอะนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการป้องกันแมลงหวี่นะครับ ก็คือนี่ครับที่ท่านเห็นนะครับ ก็คือต้น หางนกยูงไทยนะครับ ก็จะมีดอกมีใบสวยงามแบบนี้นะครับ ลักษณะต้นนะครับ ก็จะมีหนามนะครับ นี่ครับก็ มีประโยชน์นะครับต้นนี้นะครับ เราจะเอามาป้องกันแมลงหวี่กันนะครับ วิธีการนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับวิธีการก็ไม่ยากนะครับ เราเด็ด ใบนะครับ เอามาทั้งก้านใบเลยนะครับ นี่ครับเราเอามาครับเวลาเรานอนนะครับ เราก็ เอาใบนะครับที่เราเด็ดมานะครับ เอาไปวางไว้ตรงที่เรานอนนะครับ แค่นี้นะครับง่ายๆครับแมลงหวี่ก็จะไม่มารบกวนนะครับ เพราะว่า กลิ่นของดอกหางนกยูงไทยนะครับ ก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะครับ ก็จะมีฉุนๆนะครับ นี่ครับทำให้แมลงหวี่นะครับ เมื่อได้กลิ่นนี้แล้วเขาจะ ไม่ชอบกลิ่นของ ใบหางนกยูงไทยเรานะครับเขาก็จะไม่มารบกวนนะครับ เพื่อนๆก็อย่าไปเชื่อผมนะครับ ถ้า เพื่อนๆยังไม่ได้ลองนะครับ ผมก็จะพูดคำนี้ประจำนะครับ ก็ลองทดลองกันดูนะครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับ เอาไปวางไว้เลยตอนที่เรานอนนะครับ แล้วแมลงหวี่ก็จะไม่มารบกวนเรานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ